โอ้ยก็ได้อยู่ตัวนี้
ได้ได้ซุปด้วยนี่
จ้ะ
อ่าแล้วนั่นเถ่าคือเถ่าเถ่า
ฟันธงหวย
มาดูดูมาพิสูจน์ทราบดู
ต่างกันดอก
มันเป็นธรรมชาติ ใช่ค่ะ
ธรรมชาติ
คนไม่เคยมาก็จะเถียงเรา
โอ้ยอยากอายเด้
อายแล้ว
มามาแต่บ้านไหนครับนี่
โอ้ยนุ่นสง่าจ้ะ
ปากข้างขึ้นมา
นนโอ้เอาอีหยังนี่ไอ้ไอ้ง่ายๆนี่เป็นหยังนี่
โอ้นี่นะเห็ดละโงก
โอ้ชั่วดู
โอ้นี่เห็ดละโงก
โอ้ยละโงกละโงก
อยากอายบ้านอายเมียง
เออ
นี่นี่นี่บ่เห็ดตะไคร้
มันมีโงกอยู่เนาะ
น้ำกันนั่นล่ะโอ้สองเท่านั่นน่ะเขาก็ใส่ตานี่เนี่ยตาพุ่นเนี่ยเขาลงไปเหนือเพิ่นในป้าร้านใส่เพิ่นว่า
อืม
เขาเนี่ยตีได้เท่าไหร่
ก็ย่างขึ้นมาย่างมากัน
ย่างขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ก็อ้อมมานี่จะไปนี่
แล้วตามเพิ่นยังได้เฮ็ดไข่เลย
เออเพิ่นก็ได้เรื่อยๆของเพิ่นนั่นแหละ
มุนดูหัวแต่หมากัน
คนคนคนมันหลายกว่าเฮ็ดนะตอนนี้
อยู่ใส่คนน่ะ
โอ้พุ่นโค้งใหญ่นึงอยู่พุ่น
สูงไง
น้ำมูนี่แหละ
คุณนาย
ผ่านผ่านวัดมาไหม
หนูออกมาจากหน้าบ้านออกมาเสียนึงไหน
เอา
จักเฮ็ดหยังดอกไง
ไหน
โอ้
บ่บ่น่าจะกินได้
แข็งบ่
ได้ไหมกินได้
ว่า กินบ่ได้หรอก
เดี๋ยวพี่วิจัยเดี๋ยวเดี๋ยวหมอฟันธงก่อน
อืม
เอาเฮ้ยที่ให้เขาจับยุงสิติกระต่าย
เออ
ก็สิรักเอาได้
หมอหมอเตรียมหมอเตรียมจะฟันธงหวยอย่างเดียวนะหมอ
ขาตันไหม
หักเบิ่งขา
ขาตันนี่ไปกิน
อีกโอ้หลายอยู่เดือน
ตันก็ขากูบ่สัวตันตั้งขา
ไป
มามามา
ก็ยังว่าอย่าเฝ้าไปเนาะ
เอาเฝ้าไหน
เฮ็ดเฮ็ดงานอยู่บริษัทใดก็
เบนมาร์กค่ะ
เดนมาร์ก
เบนมาร์ก
อยู่ไหนนี่
อยู่ตรงทางไปมทส
ฮะ
ทางไปทางมทสน่ะ
โอ้ไกลไปนั่นสินี่
อยู่บริษัท
รถรับส่งนี่
เบนมาร์กรถรับส่งถึงบ้านเราอะถึงบะใหญ่
อืมแสดง
ถือว่าดอกใหญ่ด้วยนี่
โอ้อันนี้
มันปูนี่เหรอเฮา
โอ้ยมาเอามาปูมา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 ขนาด
ไม่ใช่ไม่เอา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 เก็บมาตลอดทางอยู่
มันปูมันปูโอ้
พัดหนูจะบอกว่าพัดอร่อย
ปะเธอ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 
นี่แหละค่ะพี่
ปะเธอเอ้า
นายค่ะไปเลยค่ะ
สะอ่อนครับก็เห็ดละโงกมาที่น่ะ
มันปูครับมันปู นี่นี่กองเชียร์กองเชียร์มันปู
แซ่บเลยนี่เฮ็ดมันปูน่ะ
คัดน้ำมัน มันหักขี้ข้านเก็บนี่แล้วล่ะเอ้ย
ปึ๊บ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 
เออที่เขากินตรงแต่ก่อนแม่ที่แม่พาขึ้นมา
หมอมันมันกำลังเพิ่งเพิ่งเริ่มขึ้นเฮ็ดมัน
โอ้ยเอาศาสตร์มาให้นั่ง
นี่แม่คุณนายไหน
ใจค่ะ
นี่อะไรเนี่ย
ไว้นั่นละ
เก็บเก็บเลยพ่อ
สีสีเหลืองงามเนาะ
มึงมึงให้พ่อกูมาน้ำมั่งเถอะมาแต่พ่อสู้นั่น
มือเลยผู้พันมาผลบ่พอแล้ว
พ่อกูยากซื่อๆดอก
ใส่ใบโหระพาใช่ใส่น้ำมันหอยผัดใบโหระพา แล้วก็ทุบพริกแดง
แนะ
กับกระเทียม
เมนูเด็ด
อร่อย
เมนูเด็ดไอ้เห็ดมันปู
ใช่ใช่เอาพริกแดงอ่ะทุบทุบ
เห็ดเห็ดผัดมันบ่ผัดใส่จานเทใส่
เออ
ใส่ใส่จานแล้วเทถิ่มลงเทถิ่มบ่
สิได้กินบ่ล่ะ
สาดลงสาดไว้เลยบ่
บ่ได้บ่ได้บ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดขีดได้เดือน
อะไรคือพ่อเจ็บซ้อยกันล่ะ
อาจารย์อาจารย์บอกเบอร์ด้วย
ศูนย์เก้าสองหนึ่งสองเจ็ดสองเก้าเจ็ดหนึ่ง
แล้วก็เจ็ดหนึ่ง
หนูชื่อฝ้ายค่ะ
แปดเก้าฟันธง
ไปเก้าล่างฟันธง
เออเออเออเดี๋ยวรอหุ่นอาทิตย์กันตึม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 
นี่คือเคล็ดลับ
เอ้าหุ่นอาทิตย์มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหุ่นอาทิตย์รอหุ่นอาทิตย์กันเอ้าตึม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 เออตึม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 
กินตัวเฮ็ดกับบ่ได้
กำลังงามกำลังงามนี่มาได้นี่โชว์ดูโอ้สวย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 ดอกนี่สวย
มาจังไหนคือมา
เออเออเออเดี๋ยวรอหุ่นอาทิตย์กันตึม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 
นี่คือเคล็ดลับ
เอ้าหุ่นอาทิตย์มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหุ่นอาทิตย์รอหุ่นอาทิตย์กันเอ้าตึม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 เออตึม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 
กินตัวเฮ็ดกับบ่ได้
กำลังงามกำลังงามนี่มาได้นี่โชว์ดูโอ้สวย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 ดอกนี่สวย
มาจังไหนคือมา
เออเออเออเดี๋ยวรอหุ่นอาทิตย์กันตึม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 
นี่คือเคล็ดลับ
เอ้าหุ่นอาทิตย์มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหุ่นอาทิตย์รอหุ่นอาทิตย์กันเอ้า ตึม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  เออตึมตึมตึม ตึม
มากินตัวเห็ดกับบ่ได้
กำลังงามกำลังงาม นี่มาได้นี่ ช่วยดูโอ้สวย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 ดอกนี่สวย
มาจังไหนคือมา
เออ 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 เดี๋ยวรอหุ่นอาทิตย์กัน ตึมตึมตึม ตึม
นี่คือเคล็ดลับ
เอ้าหุ่นอาทิตย์มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหุ่นอาทิตย์รอหุ่นอาทิตย์กัน เอ้า ตึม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  เออตึมตึมตึม ตึม
มากินตัวเห็ดกับบ่ได้
กำลังงามกำลังงาม นี่มาได้นี่ ช่วยดูโอ้สวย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 ดอกนี่สวย
มาจังไหนคือมา
จะเจอค่ะ พี่น้อง หามัดเข่าได้สองดอก
อ๋อมันจะเริ่มออกอย่างนี้แล้ววะ
ฮะจังหวะ
อืม
นี่นะ
มันกำลังงามเลย
งอกค่ะงอก
แต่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 
ดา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 